อืมบนสูงบ่ละบนสูง บนสูง อืมกลิ้งแล้วกลิ้งแล้ว อาบน้ำปะแป้ง ปะแป้งเรียบร้อย ว้าย <laughs> ชิมดินด้วย ฝนตกนะคะวันนี้ เออไปดันรถแล้วนั่น เออ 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 ถูกตี เออ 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 เขาจะตีเอาเลย เออ เออ ไปดันรถบอก ลูกพ่อเล่ได้เนาะ ฝนตกนะคะ เฮ้ย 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 วิ่ง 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 โอ้ย ดูยายวาดฉี่อีกแล้ว แม่เพิ่งกวาดเสร็จเมื่อกี้เอง เฮ้ย เนาะละ งามตา จอยจอย แน่แน่แน่ มาเด้อ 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 อ่ายิงกบเอ้ย เออ ไม่ยอมด้วยนั่น ไม่ยอมด้วยนั่น เออ จะงัดโลแล้ว จะงัดโลแล้ว เออ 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 <laughs> โอ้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  มาเร็ว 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 วิ่ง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  อี บุบมาแล้ว เออ เออสาตื่นเร็วเฮ้ยกี้ มานี่เลย ดูไปช่วยโอ้นั่นหักแล้วนั่น โอ้โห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 มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ดื้อคัก ดื้อคักงามตา ตีเลย ตีขาคนน้อย มาละ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว ไม่โยมนะคะ จะช่วย ช่วยเอาลงแล้วตอนนี้ <laughs> ฝนก็ตก ฝนลงเม็ดนะคะโอ้เหยียบหักหมดแล้วโคกเนาะ เยอะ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 เตื้อเยอะ โอ้โหโอ้โหปากก็เคี้ยวงวงก็ดึงลงอ้าวอ่ะดึงมาให้แม่ด้วย เออ เอองัด เออคิดว่าตัวเองมีงานเหมือนพ่อเลยบอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คิดว่าตัวเองมีงานเหมือนพ่อนะ มามามา โอ้นั่นพ่อเอาลงมาให้แล้ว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  ไม่โยมนะคะตอนนี้ งามตาชนรถ บุบหลายที่แล้วนะคะตอนนี้ออกปีนแล้ว โอ้โอ้โอ้หลุดออกไปโอ้ ขาออกไปแล้ว ขาออกไปแล้ว เออ เอาเอาตะโลดโปดตะโลดโปด อะเตือตะโลดโปด อะเตือตะโลดโปด บุบแล้วนี่ รอยงามตาอีกแล้วนะคะนี่ <laughs> งามตาชนรถบุบหมดเลย
เมื่อวานรถขับไป
แหม นอ
ยังเศร้ามากประตูเปิดไม่ได้เนาะ จักยัง เฮ็ดให้รถบวกบุก
อืม
เข้าใจกัน
อืมอืม
บุกเนาะ
ไปแล้ว ช่วยช่วยช่วยจานงช่วยจานง อืม วันนี้เราได้อ่า จานงนะคะมาช่วยตัดหญ้า อ่า อ่า เอเองัดเร็วมั่งงัดตาเร็ว <laughs> เขาให้กินหญ้าอยู่นู่นน่ะงามตา เออเองกันเนาะ นู่นนะคะ อืม
อันนี้ก็มีหญ้าสดด้วยหญ้าอ่อนๆ
<laughs> เขาโจมป่วนเนาะ ป่วนทุกงาน หักแล้ว เฮ้ย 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 <laughs> ช่วยเอาลงว่ะ เออเออ เออ
กิน กินหมดเอาไปอย่างนี้
เอามาเหยียบเล่นเนาะ
อืม
เอามาเหยียบเล่นดิ เออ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  <coughs> น้ำ
อ๋อ อันนี้เอาไปหญ้าหญ้าดอกไม้
น้ำขังเต็มเลย น้ำขังเต็มเลย
อ่าหญ้าดอกไม้อ่ะนี่หญ้าดอกไม้อ่ะ
นู่นนู่นนู่นเพาะเรียกอยู่นู่น
หญ้าดอกไม้นี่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 
เพาะเรียกอยู่นู่น เพาะเรียกอยู่นู่น
นี่หญ้าดอกไม้เนี่ย หญ้าดอกไม้ หญ้าดอกไม้
เกมเขาเนาะ
หญ้าดอกไม้ มันไม่ได้อยากกินดอก
อยากเล่น
มันอยากเล่น หญ้าดอกไม้หญ้าดอกไม้
อยากงัดรถนะ
ฮะ นี่นี่นี่ นี่วันนี้ วัด
โครงหักหมดแล้ว
มี
อืมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเส้นประกำนะคะ
เยอะเยอะเลย
ได้อะไรไปกิน ต้นข่อยได้ต้นข่อยไปกินบ่ ได้กินใบข่อย โอ้พอสตาร์ทรถคอยดูนะจะวิ่งไหม ยาสดๆนะคะ เฉยเฉย เฉยเลย เฮ้ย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  เออ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไปไหน จะออกไปข้างนอกเหรอ ฮะ จะออกไปเล่นน้ำฝนบ่ ดูค่ะทำไม้หักแล้วนะคะทุกคน เนี่ย หักแล้ว อึบ โอ๊ย แล้ว หักแล้วอ้าวใครทำหัก ใครทำหักงามตางง เออ เฮ้ย เฮ้ยเออ เอ้ยเออเท่เอ้ย เออ โชว์พาวอีก สุดยอดมากเลยหญิงกบของเรา เวลาเขาปีนแต่ละทีนี่แบบ เตลิดหัวแม่เลยนะเนี่ย ไอ้ เอาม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 า ไอ้ยะโชว์พาว
เด็กกำลังเรา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงกบของเรากันด้วยนะคะ ตอนนี้ พอเอาหญ้าลงเสร็จแล้ว ว่าไงยาวไป
คันคันบ่ตกแห้งกับตกตรงนี้ก็ให้แน่บ่ได้ฮดยาบ่ต้องไปฮดยา โอ้ไปเอาอยู่ค่ายอยู่สวนอันที่ตัดมาใหม่มาสมอันนี้ก่อนก็สั่นหักไปแค่แล้วถ้าไปเอาเหล็ก จะสักอันนี้ ก็เป็นใครเลย